1 2 3 ดังมากฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้เป็น กระบอกไล่นกไล่กานะฮะสำหรับคนที่เลี้ยงไก่หรือเลี้ยงเป็ดนะฮะ หรือว่านกไปจิกไก่จิกอะไรนะ จิกข้าวครับช่วงนี้เป็นฤดูทำข้าวฮะ ซื้อไว้นะครับ ไม่ต้องไปใช้อะไรลูกบอลเหมือนสมัยก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เห็นเขา ใช้กันนะครับผมก็เลย ลอง สั่งมา ใช้ดูนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะครับ อันนี้ ใหญ่ ตัดแล้ว เดี๋ยวกระบอกลำใหญ่ฮะ สั่งมาครับถึงเมื่อวานครับยังไม่ได้ลองใช้งานนะครับน้องเดี๋ยววันนี้จะลองใช้งานแล้วก็จะ ถ่ายส่งให้เจ้าของร้านดูด้วยครับ แพ็คมาอย่างดีครับ สองชั้น นี่ครับ โอ้อันนี้เอาไว้ใช้งานได้ตัวนี้ สีแดงครับผมสั่งสีแดงมาปกติสั่งสีเหลืองครับเกิดวันอาทิตย์ แต่ว่าหมดเหลือแต่สีแดงก็เอาสีแดงครับอ๋อ สีแดงนี่แหละวันอาทิตย์ถูกแล้ว <laughs> แต่ปกติจะสั่งสีเหลือง นี่ครับ ทำจาก ขวดนะนี่ มันยังดี ไม่จริงอะไรอ่ะ นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ ต้องค่อยๆแกะครับ จะมีอะไรเสียหายมา นี่ก็น่าจะเป็น ขวดน้ำอัดลม กับปลากระป๋องว้าว อุปกรณ์ ใหญ่อะ โอเคครับน่าจะ แกะเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ลั่นทุ่งฮะเดี๋ยวรอดูตอนที่ จะไปลั่นทุ่งที่ทุ่งนานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
อืม
โอเคครับ มาดูกันนะครับตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ 100% นะครับผมซื้อมา ทางร้านเขาจะแถมขวดมาให้นะครับนี่ขวดสำหรับขวดแต่แอลกอฮอล์เขาไม่ได้แถมให้นะฮะเราต้องไปหาซื้อเองนะครับ โอเคนะครับก็บอกว่าฉีดประมาณ 5 ครั้งครับลองดูฮะพี่น้อง ว่าจะลั่นขนาดไหน อันนี้คือทุ่งนานะครับคอยดูนกนะครับนกบินตรงนี้นกบินเขาบอกว่าถ้าการลองต้นลอง ในระยะที่ห่างจากชุมชนนะครับ เพราะว่าเสียงมันดัง เดี๋ยว เขาเดือดร้อน โอเคครับฉีดประมาณ5 ครั้งนะฮะ 1 2 3 4 5โอเค หมุนใส่เลยฮะ ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกเลยครับนี่
เท่
แล้วก็เขย่าครับ เขย่า เขย่าหมุน หมุน หมุน บอกว่าเขย่าให้แอลกอฮอล์มันละลายฮะ ลองดูฮะ สุดยอดนะครับเสียงลั่นเลยฮะ ของแท้ครับของแท้ ใช้ได้นะครับ จะสั่งก็ พิมพ์หาเลยนะครับนี่ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ไล่นก นี่ฮะนี่ฮะ ชื่อทางร้านนะครับผม มีหลายสีให้เลือกนะฮะ ลองแล้วครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บอกว่าลองได้หลายครั้งฮะ
เล่ไม่ไป
จัดไป รอบนี้5 หยดเหมือนเดิมฮะ 1 2 3 4 5ประหยัดครับประหยัด ถ้าสำหรับคนที่ อยู่ทุ่งนงทุ่งนานะฮะพวกนกไปจิกคงจิกข้าวครับข้าวกำลังออกเมล็ด ปั่นครับปั่น ปั่น ยาว โอเคเดี๋ยวจะเอาไปยิงที่ทุ่งนาต่อนะฮะ1 2 3ดังมากฮะ